สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกับคุณครูรถอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายังเรียนในหน่วยเมืองไทยที่รักกันอยู่นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องประเพณีไทย แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กัน คุณครูก็จะมีเพลงวันลอยกระทงมาฝากเด็กๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปร้องเพลงและเต้นไปพร้อมกันเลยค่ะ
เดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปดูวิดีโอเกี่ยวกับประเพณีของไทย ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ
แต่ละปีนี่ก็ อลังการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆฮะ
มาเที่ยวงานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ความละเอียดของลายที่เขาแกะสลักค่ะมันสวยมากจริงๆ
This is the first time I've been there.
Yeah, it's very nice. It's a fun time for me.
รู้สึกตื่นตาตื่นใจดีค่ะ
I feel so great. It's very beautiful.
Just, I'm impressed. I'm really impressed.
ทุกๆปีในช่วงเข้าพรรษาหรือแรม1ค่ำเดือน 8 จังหวัดอุบลราชธานี จะมีงานประเพณีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ คืองานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ถือได้ว่าเป็นงานประเพณีที่มีชื่อเสียง สามารถเรียกนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ให้มาชมความสวยงามของต้นเทียนพรรษาและขบวนแห่ที่สวยงามตระการตา จนกลายเป็นประเพณีที่สำคัญระดับโลกไปแล้ว
เป็น คนต่างจังหวัดแล้วทีนี้มาอยู่อุบลนี่ก็หลายปีแล้ว การแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลมัน รู้สึกว่าจะขึ้นชื่อลือชาตลอดอลังการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆฮะ
เราเรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ พวกเราเรียนคณะสถาปัตย์ทุกคน
สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาที่อุบลครับ
มาจากสกลนครครับ
รู้สึกประทับใจมากค่ะ งานจัดได้ยิ่งใหญ่มาก ผู้คนก็เยอะแยะ สนุกดีค่ะ
มันเป็นงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนไทยนะครับ อยากให้ต่างชาติหรือว่าประเทศที่บ้านใกล้เรือนเคียงเราเนี่ยได้เข้ามาชื่นชมวัฒนธรรมของคนไทยครับ ว่ายิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ
I come from the USA, Florida, city of Miami. This is much bigger than I thought it was going to be, actually. So many things that were going on at different little booths, but it's good. I like it. It's a fun time for me.
I'm from Los Angeles, California. I think the parade is awesome. I feel great being able to see the ginormous candles and all the handiwork and craft work that they put into it. It's just, I'm impressed. I'm really impressed.
My name's Paul. I come from Melbourne, Australia. Just for the Buddha holiday, we just come and have a look at the floats. Yeah, it's very nice and many people, a lot of food and drink. It's good, good fun.
This is the first time I've been there. Very impressive. Very impressive.
We come from China.
I feel so great. It's very beautiful.
ประเทศไทยได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษาเป็นพิธีใหญ่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัย และสืบสานมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ถือเป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญ มีการพระราชทานถวายพุ่มเทียน รวมถึงโคมเพื่อจุดบูชาตามอารามต่างๆ ทั้งในพระนครและหัวเมือง ซึ่งพิธีนี้ยังคงมีมาจนถึงปัจจุบัน เพราะจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนาที่อุดมไปด้วยวัดวาอารามจำนวนมากที่สุดในประเทศ มีพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่อีกหลายรูป ทำให้ประเพณีแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานี ยังคงสืบทอดความยิ่งใหญ่ได้อย่างเช่นทุกวันนี้ และเป็นแหล่งให้เกิดวิวัฒนาการด้านศิลปะของสกุลช่างเมืองอุบล โดยถ่ายทอดผ่านต้นเทียนที่วิจิตรการตา การแห่เทียนพรรษา แต่เดิมไม่ได้ใหญ่โตสวยงามเช่นปัจจุบัน เพียงแต่ชาวบ้านร่วมกันบริจาคเทียนและนำมามัดรวมกัน ตกแต่งด้วยกระดาษสีเงินสีทองเท่านั้น ต่อมาเมื่อมีการนำเทียนมาประชันกันเพื่อชิงรางวัล จึงเกิดการสร้างสรรค์ให้เทียนมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น นั่นคือการใช้ขี้ผึ้งหล่อลวดลายจากแบบพิมพ์ก่อน แล้วจึงนำไปติดที่ต้นเทียน จนมาถึงการแกะสลักลงไปในเนื้อเทียน ให้เป็นรูปลวดลายแตกต่างกัน การประกวดต้นเทียนจึงกำหนดให้มีสองประเภท คือแบบติดพิมพ์ และแกะสลักนั่นเอง โดยเฉพาะฐานต้นเทียนก็นำมาตกแต่งให้เป็นรูปลอยตัว จนเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ทางวรรณคดี หรือทางพุทธประวัติที่ครบสมบูรณ์ในต้นเทียนต้นเดียว หรือขบวนเดียว ผู้ชมดูแล้วเพลิดเพลินได้ความรู้และอรรถรส สะท้อนให้เห็นถึงความละเอียดประณีตและการใช้เทคนิคขั้นสูงที่ได้สั่งสมและพัฒนาต่อยอดจากภูมิปัญญาเดิม จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ
ตำนานพระยาแถนเล่าว่า ครั้งพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพญาคันคาก อาศัยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พญาแถนเทพผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ เจ้าแห่งฝนไม่พอใจมนุษย์ จึงบันดาลให้ฝนไม่ตกเป็นเวลาถึง7 ปี ชาวเมืองทนไม่ไหว จึงทำสงครามกับพญาแถน แต่สู้เหล่ากองทัพเทวดาไม่ได้ ต้องหนีมาจนถึงต้นไม้ใหญ่ที่พญาคันคากอาศัยอยู่ พญาคันคากเกิดจิตเมตตา จึงช่วยมนุษย์สู้กับพญาแถน จนฝ่ายเทวดาพ่ายแพ้ พญาแถนให้คำมั่นว่า หากมนุษย์ยิงบั้งไฟขึ้นไปเตือนเมื่อใด จะบันดาลให้ฝนตกลงมา และถ้ากบเขียดร้องให้ถือเป็นสัญญาณว่า ฝนได้ตกลงถึงพื้นแล้ว ต่อเมื่อชาวเมืองเล่นว่าวก็เป็นสัญญาณแห่งการหมดสิ้นฤดูฝน พญาแถนจะหยุดส่งฝนลงมายังโลกมนุษย์ บุญบั้งไฟ หรือเรียกอีกอย่างว่า บุญเดือนหก มีจุดประสงค์สำคัญ คือเพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านจะร่วมกันแห่แหนบั้งไฟมารวมกันที่วัด แล้วจัดขบวนแห่ไปรอบๆเมือง รุ่งขึ้นชาวบ้านจะร่วมกันทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้า เสร็จแล้วเจ้าของจะนำบั้งไฟออกแห่เข้าสู่ประรำจุด เมื่อบั้งไฟของใครพุ่งขึ้นได้ไกล ชาวบ้านจะช่วยกันหามแห่เจ้าของไปรอบๆ แต่หากบั้งไฟพุ่งลงหรือไม่ติด เจ้าของจะถูกจับโยนลงโคลน เมื่องานเลิก เจ้าของบั้งไฟที่จุดขึ้นจะไปฟ้อนรำ ขอข้าวขอเงินทอง เรียกว่านำหอยไฟ บุญบั้งไฟ จึงเป็นประเพณีแห่งความรื่นเริง ก่อนการทำนาของชาวอีสาน สืบมาจนปัจจุบัน
เด็กๆรู้จักคำว่าประเพณีไทยกันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ประเพณีไทย เป็นสิ่งที่เชื่อถือและยึดเหนี่ยวปฏิบัติตามสืบต่อกันมาในสังคมไทยนั่นเองนะคะ จนเป็นแบบแผนขนบธรรมเนียม จนเรียกว่าประเพณีไทยนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าประเพณีไทยมีอะไรบ้างคะ เด็กๆรู้จักกันไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้จักคุณครูจะพาเด็กๆไปดูภาพประเพณีไทยแต่ละภาพกันนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นภาพประเพณีตักบาตรเทโวนั่นเองนะคะ จะใช้ตักบาตรเทโวกันในเทศกาลเข้าพรรษาและออกพรรษานั่นเองนะคะ และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นภาพประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะคะ แต่ภาคเหนือนิยมลอยโคม แต่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เนื่องจากมลพิษจากควัน และนี่ก็คือภาพแห่เทียนพรรษานั่นเองนะคะเด็กๆ นี่ก็คือภาพบุญบั้งไฟนะคะ เป็นความเชื่อของคนยโสนั่นเองนะคะเด็กๆ และภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือประเพณีสงกรานต์นั่นเองนะคะ และใช้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ประเพณีปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ ในภาพมีภาพอะไรที่เด็กๆรู้จักบ้างคะ แล้วที่บ้านของเด็กๆมีการจัดประเพณีอะไรบ้างคะ เหรอคะเด็กๆ ที่บ้านเด็กๆมีการจัดประเพณีลอยกระทงด้วยเหรอคะ เด็กๆได้ไปลอยกระทงกันมาไหมเอ่ย วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีไทยกันไปแล้วนะคะ ว่าประเพณีไทยก็จะมีประเพณีต่างๆ เช่น ประเพณีตักบาตรเทโว ประเพณีลอยกระทง ประเพณีแห่เทียนพรรษา ประเพณีบุญบั้งไฟ และประเพณีสงกรานต์นั่นเองนะคะ วันนี้เด็กๆอย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันในวันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ